จริยาปิฎกหนึ่ง อกิติวรรค การบำเพ็ญทานบารมี สี่ มหาสุทัศนจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของพระมหาสุทัศนจักรพรรดิ ในเมื่อเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะ มีพลานุภาพมาก ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน เสวยราชสมบัติในนครกุสาวดี ในการนั้นเราได้สั่งให้ประกาศทุกๆวัน วันละสามครั้งว่า ใครอยากปรารถนาอะไร เราจะให้ทรัพย์อะไรแก่ใคร ใครหิว ใครกระหาย ใครต้องการดอกไม้ ใครต้องการเครื่องลูบไล้ ใครขาดแคลนผ้าสีต่างๆ ก็จงมาถือเอาไปนุ่งห่ม ใครต้องการร่มไปในหนทาง ก็จงมารับเอาไป ใครต้องการรองเท้าอันอ่อนงาม ก็จงมารับเอาไป เราให้ประกาศดังนี้ ทั้งเวลาเย็น ทั้งเวลาเช้า และเวลาเที่ยงทุกวัน ทานนั้นไม่ใช่เราตกแต่งไว้ในที่สิบแห่ง หรือไม่ใช่ร้อยแห่ง เราตกแต่งทรัพย์ไว้สำหรับยาจกในที่หลายร้อยแห่ง วันนี้พกจะมาในเวลากลางวันก็ตาม หรือในเวลากลางคืนก็ตาม ก็ได้โภคะตามความปรารถนา พอเต็มมือกลับไป เราได้ให้มหาทานเห็นปานนี้ จนตราบเท่าสิ้นชีวิต เราได้ให้ทรัพย์ที่น่าเกลียดก็หาไม่ได้ และเราไม่มีการสั่งสมก็หาไม่ได้ เปรียบเหมือนไข้กระสับกระส่าย เมื่อจะพ้นจากโรค ต้องการให้หมอพอใจได้ทรัพย์ จึงหายจากโรคได้ฉันใด เราก็ฉันนั้น รู้อยู่ว่าทานนบริจาค เป็นอุบายเครื่องเปลื้องตนและสัตว์โลกทั้งสิ้น ให้พ้นจากโลกทั้งสิ้น ให้พ้นจากโลกคือสังขารทุกข์ทั้งสิ้นได้ จึงบำเพ็ญทานให้บริบูรณ์ โดยไม่มีเศษเหลือ เพื่อยังใจที่บกพร่องให้เต็ม เราจึงให้ทานแก่วณิพก เราไม่ได้อะไร ไม่ได้หวังอะไร ได้ให้ทานเพื่อบรรลุสัมโพธิญาณชนี้แล จบ มหาสุทัศนจริยาที่สี่ อรรถกถามหาสุทัศนจริยาที่สี่ พึงทราบวินิจฉัยในมหาสุทัศนจริยาที่สี่ดังต่อไปนี้ บทว่ากุสาวติมหินคเร คือ ในนครชื่อว่ากุสาวดี ณ ที่นั้น บัดนี้เป็นที่ตั้งเมืองกุสินารา บทว่ามหีปติ ได้แก่เป็นใหญ่ในแผ่นดิน คือเป็นกษัตริย์มีพระนามว่ามหาสุทัศนะ บทว่าจักรวัติ พระเจ้าจักรพรรดิคือยังจักรรัตนะให้หมุนไป หรือหมุนไปด้วยจักรสมบัติสี่ ยังจักรอื่นจากจักรสมบัติเหล่านั้นให้เป็นไป ยังมีความหมุนไปแห่งจักรคืออิริยาบถเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นอีก เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า จักรวัติ หรืออีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าจักรวัติ เพราะมีความหมุนไปแห่งจักรคืออาณาเขตอันผู้อื่นครอบงำไม่ได้ ร่วงล้ำไม่ได้ ประกอบด้วยสังคหวัตถุ อันเป็นอัจฉริยธรรมสี่ประการ ชื่อว่ามหพโล มีพารานุภาพมาก เพราะประกอบด้วยหมู่กำลังมาก อันมีปรินายกแก้วเป็นผู้นำ มีช้างแก้วเป็นต้นเป็นประมุข และกำลังพระวรกายอันเกิดด้วยบุญญานุภาพ พึงทราบการเชื่อมบทว่ายถาอาสิง เราได้เป็นแล้ว ในบทนั้นพึงทราบเรื่องราวเป็นลำดับต่อไปนี้ ได้ยินว่าในอดีตกาล พระมหาบุรุษบังเกิดในตระกูลคหบดี ในอัตภาพที่สาม จากอัตภาพที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัศนะเข้าไปยังป่าด้วยการงานของตน เห็นพระเถระรูปหนึ่งในศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ดำรงพระชนอยู่ อาศัยอยู่ในป่า นั่งอยู่ณโคนต้นไม้ คิดว่าเราควรจะสร้างบรรณศาลาให้แก่พระคุณเจ้าในป่านี้แล้ว ละการงานของตน ตัดเครื่องก่อสร้างปลูกบรรณศาลา ให้เป็นที่สมควรจะอยู่ ประกอบประตู กระทำเครื่องปูลาดด้วยไม้ คิดว่า พระเถระจะใช้หรือไม่ใช้หนอ แล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง พระเถระมาจากภายในบ้าน เข้าไปยังบรรณศาลา นั่งณที่ปูลาดด้วยไม้ แม้พระมหาสัตว์ก็เข้าไปหาพระเถระนั้น แล้วถามว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า บรรณศาลาเป็นที่ผาสุกอยู่หรือ พระเถระตอบว่า ท่านผู้มีหน้างาม เป็นที่ผาสุกดี สมควรแก่สมณะ ข้าแต่พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าจะอยู่ที่นี่หรือ ถูกแล้วอุบาสก มหาบุรุษทราบว่า พระเถระจะอยู่โดยอาการแห่งการรับนิมนต์ จึงขอให้พระเถระรับปฏิญญาว่า จะมายังประตูเรือนของเราตลอดไป แล้วสละภัตตาหารในเรือนของตนเป็นนิจ มหาบุรุษปูเสื่อลำแพนในบรรณศาลา แล้วตั้งเตียงและตั่งไว้ วางแท่นพิงไว้ ตั้งไม้เช็ดเท้าไว้ ขุดสระโบกขรณี ทำที่จงกรม เกลี่ยทราย ล้อมบรรณศาลาด้วยรั้วหนาม เพื่อป้องกันอันตราย โบกขรณีและที่จงกรมก็ล้อมเหมือนกัน ที่สุดภายในรั้วแห่งสถานที่เหล่านั้น ปลูกต้นตาลไว้เป็นแถว ครั้นให้ที่อยู่สำเร็จลงด้วยวิธีอย่างนี้แล้ว จึงได้ถวายสมณบริขารทั้งหมด มีไตรจีวรเป็นต้นแก่พระเถระ จริงอยู่ ในการนั้นเครื่องใช้สอยของบรรพชิตมีอาทิไตรจีวร บิณฑบาต ถลกบาตร หม้อกรองน้ำ ภาชนะใส่ของบริโภค ร่ม รองเท้า หม้อน้ำ เข็ม กรรไกร ไม้เท้า สว่าน ดีปรี มีดตัดเล็บ ประทีป ชื่อว่าพระโพธิสัตว์มิได้ถวาย แก่พระเถระมิได้มีเลย พระโพธิสัตว์รักษาศีลห้า รักษาศีลอุโบสถ บำรุงพระเถระตลอดชีวิต พระเถระอาศัยอยู่ณที่นั้น ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วปรินิพพาน แม้พระโพธิสัตว์ก็ได้ทำบุญตราบเท่าอายุไปบังเกิดในเทวโลก จุติจากเทวโลกนั้นมาสู่มนุษยโลก บังเกิดในราชธานีกุสาวดี ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่ามหาสุทัศนราชา อานุภาพแห่งความเป็นใหญ่ของพระราชามหาสุทัศนะนั้น มาแล้วในสูตรโดยนัยยะมีอาทิว่า ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยมีมาแล้ว พระราชามหาสุทัศนะได้เป็นกษัตริย์พุทธาภิเษก นัยยะว่า พระราชามหาสุทัศนะนั้น มีเมืองประเทศราช แปดหมื่นสี่พัน อันมีเมืองกุสาวดีราชธานีเป็นประมุข มีปราสาท แปดหมื่นสี่พัน มีธรรมปราสาทเป็นประมุข มีเรือนยอด แปดหมื่นสี่พัน มีเรือนยอดหมู่ใหญ่เป็นประมุข ทั้งหมดเหล่านั้น เกิดด้วยอานิสงส์แห่งบรรณศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งพระองค์สร้างถวายพระเถระนั้น บัลลังก์ แปดหมื่นสี่พัน ช้างพัน ม้าพัน รถพัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งเตียงและตังที่พระองค์ถวายแก่พระเถระนั้น แก้วมณี แปดหมื่นสี่พัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งประทีปที่พระองค์ถวายแก่พระเถระ สระโบกขรณี แปดหมื่นสี่พัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งสระโบกขรณีสระหนึ่ง สตรี แปดหมื่นสี่พัน บุตร หนึ่งพัน และคฤหบดี หนึ่งพัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องบริขารของบรรพชิต อันสมควรแก่สมณะบริโภค มีถลกบาทเป็นต้น แม้โคนม แปดหมื่นสี่พัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเบญจโครส คลังผ้า แปดหมื่นสี่พัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องนุ่งห่ม หม้อหุงข้าว แปดหมื่นสี่พัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายโภชนะ พระโพธิสัตว์เป็นพระราชาธิราช ประกอบด้วยรัตนเจ็ดและฤทธิ์สี่ ทรงชนะครอบครองปฐพีมณฑล มีสาครเป็นที่สุดทั้งสิ้นโดยธรรม ทรงสร้างโรงทานในที่หลายร้อยที่ตั้งมหาทาน ทรงให้ราชบุรุษตีกลองเป่าประกาศในพระนคร วันละสามครั้งว่า ผู้ใดปรารถนาสิ่งใด ผู้นั้นจงมาที่โรงทาน รับเอาสิ่งนั้นเถิด ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ตัตถาหัง ทิวิเส ติขตุง โคสาเปมิ ตะหิง ตะหิง เราให้ประกาศทุกๆวัน วันละสามครั้ง ในบทเหล่านั้น บทว่าตัตถะคือในพระนครนั้น ปาฐะว่าตถาหังก็มีอธิบายว่า ในครั้งนั้น คือในครั้งที่เราเป็นพระราชามหาสุทัศนะ บทว่าตะหิง ตะหิง คือในที่นั้นๆ อธิบายว่าทั้งภายในและภายนอกแห่งกำแพงนั้นๆ บทว่าโกกิง อิชติ ใครปรารถนาอะไร คือบรรดาพราหมณ์เป็นต้น ผู้ใดปรารถนาอะไรในบรรดาไทยธรรม มีข้าวเป็นต้น บทว่าปัตเถติ เป็นไวยพจน์ของบทว่าอิชตินั้น บทว่ากัสสะกิง ทิยโตทนัง เราจะให้ทรัพย์อะไรแก่ใคร คือท่านกล่าวเพื่อแสดงความที่การโฆษณาทานเป็นไปแล้วโดยปริยายหลายครั้ง ด้วยบทนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงสรุปด้วยทานบารมี จริงอยู่ ทานบารมีของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เว้นจากการกำหนดไทยธรรมและปฏิคาหก บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อทรงแสดงสรรเสริญบุคคลผู้สมควรแก่ไทยธรรมนั้น ด้วยการโฆษณาทาน จึงตรัสพระดำรัสมีอาทิว่า โกชาตโก ใครหิว ดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่าชาตโก คืออยาก บทว่าตสิโต คือกระหาย พึงนำบทว่า อิชติมาประกอบบทว่า โกมาลังโกวิเลปนัง ความว่า ใครต้องการดอกไม้ ใครต้องการร่มดังนี้ บทว่า นโค ขาดแคลนผ้า อธิบายว่า มีความต้องการผ้า บทว่า ปริทาหิสติ คือนุ่งห่ม บทว่า โกปเท ชตะมาเทติ ความว่า ใครเดินทาง ต้องการร่มเพื่อป้องกันฝนลมและแดดของตนในหนทาง อธิบายว่า มีความต้องการด้วยร่ม บทว่าโกปาหนาวุทูสุภา ใครต้องการรองเท้าอันอ่อนงาม คือรองเท้าชื่อว่างาม เพราะน่าดู ชื่อว่าอ่อน เพราะมีสัมผัสสบาย เพื่อป้องกันเท้าและในตาของตน บทว่าโกอาเทติ ความว่า ใครมีความต้องการรองเท้าเหล่านั้น พึงนำบทว่ามัชชันติเกจะ และเวลาเที่ยงมาประกอบด้วยจะศัพท์ในบทนี้ว่า สายัญจะ ปาโตจะ ทั้งเวลาเย็นเวลาเช้าและเวลาเที่ยง ท่านกล่าวว่าให้ประกาศวันละสามครั้ง บทว่านัตตังทัสสุ ฐาเนสุ โยชนาแก้ไว้ว่า ทานนั้นไม่ใช่เราตกแต่งไว้ในที่สิบแห่ง หรือไม่ใช่ร้อยแห่ง ที่แท้เราตกแต่งไว้ในที่หลายร้อยแห่ง บทว่ายาจเกทนัง คือเราตกแต่ง คือเตรียมไว้สำหรับผู้ขอทั้งหลาย เพราะในนครยาวเจ็ดโยชน์กว้างเจ็ดโยชน์ ล้อมไปด้วยแนวต้นตาลเจ็ดแถว ณ แนวต้นตาลเหล่านั้น มีสระโบกขรณี แปดหมื่นสี่พัน สระ เราตั้งมหาทานไว้ที่ฝั่งสระโบกขรณีเฉพาะสระหนึ่งสระหนึ่ง สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ พระราชามหาสุทัศนะ ทรงตั้งทานเห็นปานนี้ไว้ ณ ฝั่งสระโบกขรณีเหล่านั้น คือตั้งข้าวไว้สำหรับผู้ต้องการข้าว ตั้งน้ำไว้สำหรับผู้ต้องการน้ำ ตั้งผ้าไว้สำหรับผู้ต้องการผ้า ตั้งยานไว้สำหรับผู้ต้องการยาน ตั้งที่นอนไว้สำหรับผู้ต้องการที่นอน ตั้งสตรีไว้สำหรับผู้ต้องการสตรี ตั้งเงินไว้สำหรับผู้ต้องการเงิน ตั้งทองไว้สำหรับผู้ต้องการทอง พึงทราบความในบทนั้นดังนี้ จริงอยู่ มหาบุรุษปรารถนาแต่จะให้ทาน จึงสร้างเครื่องประดับอันสมควรแก่สตรีและบุรุษ ตั้งสตรีไว้เพื่อให้รับใช้ในที่นั้น และตั้งทานทั้งหมดนั้นไว้เพื่อบริจาค จึงให้ตีกลองเป่าร้องว่า พระราชามหาสุทัศนะพระราชทานทาน พวกท่านจงบริโภคทานนั้นตามสบายเถิด มหาชนไปยังสระโบกขรณี อาบน้ำ นุ่งห่มผ้าเป็นต้นแล้ว เสวยมหาสมบัติ ผู้ใดมีสมบัติเช่นนี้แล้ว ผู้นั้นก็รับไป ผู้ใดไม่มี ผู้นั้นก็ถือเอาไป ผู้ใดนั่งบนยานช้างเป็นต้นก็ดี เที่ยวไปตามสบาย นอนบนที่นอนอันประเสริฐก็ดี ก็เอาสมบัติไปเสวยความสุขกับสตรีบ้าง ประดับเครื่องประดับล้วนแก้วเจ็ดประการก็เอาสมบัติไป ถือเอาสมบัติจากสำนักที่ได้เอาไป เมื่อไม่ต้องการก็ละไป พระราชามหาสุทัศนะทรงกระวีกวาดบริจาคทานแม้ทุกๆวัน ในครั้งนั้น ชาวชมพูทวีปไม่มีการงานอย่างอื่น บริโภคทาน เสวยสมบัติเที่ยวเตร่กันไป ทานนั้นไม่ได้มีกำหนดแล ผู้มีความต้องการจะมาเมื่อใดทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ก็พระราชทานเมื่อนั้น ด้วยประการฉนี้ มหาบุรุษทรงทำชมพูทวีปทั้งสิ้น ให้สนุกสนานรื่นเริง ยังมหาทานให้เป็นไปตลอดพระชนมายุ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ทิวา วายะทิ วา รติง ยะทิเอติ วนิพโก วนิพกจะมาในเวลากลางวันก็ตาม หรือในเวลากลางคืนก็ตาม เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทานตามกาลของมหาบุรุษนั้น ด้วยบทนี้ว่า ทิวา วา ยะทิ วา รติง ยะทิเอติ จริงอยู่ กาลเวลาที่ผู้ขอเข้าไปเพื่อหวังลาภ ชื่อว่าเป็นกาลเวลาแห่งทานของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย บทว่าวนิพโกคือผู้ขอ ด้วยบทนี้ว่าลัทธา ยทิชกัง โภคัง ได้โภคะตามความปรารถนา ท่านกล่าวถึงทานตามความชอบใจ เพราะว่าผู้ขอคนใด ปรารถนาไทยธรรมใดๆ พระโพธิสัตว์ทรงให้ทานนั้นๆแก่ผู้ขอคนนั้น พระโพธิสัตว์ไม่ได้ทรงคิดถึงความที่ไทยธรรมนั้นมีค่ามากหาได้ยาก อันเป็นการกีดขวางพระองค์เลย ด้วยบทนี้ว่า ปูละหัตโถวะ คัสติ เต็มมือกลับไป แสดงถึงทานตามความปรารถนา เพราะว่าผู้ขอทั้งหลาย ปรารถนาเท่าใด พระมหาสัตว์ทรงให้เท่านั้น ไม่ลดหย่อน เพราะมีพระอัธยาศัยกว้างขวาง และเพราะมีอำนาจมาก ด้วยบทว่ายาวะชีวิกัง ตลอดชีวิตนี้ แสดงถึงความไม่มีสิ้นสุดของทาน เพราะว่าตั้งแต่สมาทาน พระมหาสัตว์ทั้งหลายไม่ได้ทรงกำหนดกาลเวลา ในท่ามกลางจนกว่าจะบริบูรณ์ การไม่เข้าไปตัดรอน แม้ด้วยความตาย จากการได้ถึงที่สุดในระหว่างระหว่าง เพราะไม่มีความเบื่อหน่ายในการสะสมโพธิสมภาร แม้อื่นจากนั้น เพราะการปฏิบัติอย่างนั้น ท่านจึงกล่าวด้วยอำนาจแห่งความประพฤติของพระราชา มหาสุทัศนะว่า ยาวะชีวิกัง จนตลอดชีวิตดังนี้ บทว่านปาหัง เทสัง ทนัง ธัมมิ เราได้ให้ทรัพย์ที่น่าเกลียดก็หาไม่ได้ คือทรัพย์ของเรานี้น่าเกลียดไม่น่าพอใจก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้น เราเมื่อให้มหาทานเห็นปานนี้ จึงให้นำทรัพย์ออกจากเรือน บทว่า นปิ นัตถิ นิจโย มยิ เราไม่มีการสะสมก็หาไม่ได้ คือการสะสมทรัพย์ การสงเคราะห์ด้วยทรัพย์ในที่ใกล้ไม่มีแก่เราก็หาไม่ได้ อธิบายว่า แม้การไม่สงเคราะห์ดุจสมณะผู้ประพฤติขัดเกลากิเลสก็ไม่มี มหาทานนี้ของพระมหาสัตว์นั้น เป็นไปแล้วด้วยอัธยาศัยใด เพื่อแสดงถึงอัธยาศัยนั้นท่านจึงกล่าวไว้ บัดนี้เพื่อแสดงความนั้นโดยอุปมาจึงกล่าวว่า ยะถาปิอาตุโลนามะ เหมือนคนไข้กระสับกระส่ายดังนี้เป็นต้น บทนี้แสดงเนื้อความพร้อมด้วยการเปรียบเทียบโดยอุปมา เหมือนบุรุษถูกโรคครอบงำกระสับกระส่าย ประสงค์จะให้ตนพ้นจากโรค ต้องการให้หมอผู้เยียวยาพอใจ คือยินดีด้วยทรัพย์ มีเงินและทองเป็นต้น และปฏิบัติตามวิธีก็พ้นจากโรคนั้นฉันใด แม้เราก็ฉันนั้นเหมือนกัน ประสงค์จะเปลื้องสัตว์โลกทั้งสิ้น อันได้รับทุกข์จากโรคคือกิเลส และจากโรคคือทุกข์ในสงสารทั้งสิ้น รู้อยู่ว่าการบริจาคสมบัติทั้งปวงนี้เป็นทานบารมี เป็นอุบายแห่งการปลดเปลื้องจากโลกนั้น เพื่อยังอัธยาศัยของสัตว์ทั้งหลายให้บริบูรณ์ ด้วยอำนาจแห่งผู้รับไทยธรรมโดยไม่มีเศษเหลือ และด้วยอำนาจแห่งมหาทานโดยไม่มีเศษเหลือ อันหนึ่ง ทานบารมีของเรายังไม่บริบูรณ์แก่ตน เพราะฉะนั้นเพื่อยังใจที่บกพร่อง อันเป็นไปในบทว่า อูนะมะนัง ใจบกพร่องให้เต็ม จึงได้ให้ทานนั้นแก่วณิพก คือผู้ขอ เราให้มหาทานเห็นปานนี้ เราไม่ได้อะไร ไม่ได้หวังอะไรในทานนั้น และในผลของการให้นั้น ให้เพื่อบรรลุพระสัมโพธิญาณ คือเพื่อบรรลุพระสัพพัญญุตญาณอย่างเดียว พระมหาสัตว์ยังมหาทานให้เป็นไปอย่างนี้ เสด็จขึ้นสู่ธรรมปราสาท อันเกิดด้วยบุญญานุภาพของพระองค์ ทำลายกามวิตกเป็นต้น ณ ประตูเรือนยอดหมู่ใหญ่นั่นเอง ประทับนั่งเหนือราชบัลลังก์ ทำด้วยทองคำ ณ ประตูเรือนยอดนั้น ยังฌานและอภิญญาให้เกิด เสด็จออกจากที่นั้น เสด็จเข้าไปยังเรือนยอดสำเร็จด้วยทอง ประทับเหนือบัลลังก์สำเร็จด้วยเงิน ณ เรือนยอดนั้นทรงเจริญพรหมวิหารสี่ ยังกาลเวลาให้น้อมล่วงไปด้วยฌานและสมาบัติ ตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปี ทรงให้โอวาทแก่นางสนมกำนันใน แปดหมื่นสี่พัน คน มีพระนางสุภัททาเทวีเป็นหัวหน้า และอำมาตย์กับสมาชิกที่ประชุมกันเป็นต้น ซึ่งเข้าไปเพื่อเฝ้าในมรณสมัย ด้วยคาถานี้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สังขารทั้งหลาย ครั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข เมื่อสิ้นสุดพระชนมายุก็ได้เสด็จสู่พรหมโลก พระนางสุภัททาเทวีในครั้งนั้น ได้เป็นพระมารดาพระราหุลในครั้งนี้ ปรินายกแก้วคือพระราหุล บริษัทที่เหลือคือพุทธบริษัท ส่วนพระราชามหาสุทัศนะคือพระโลกนาถ แม้ในจริยานี้เป็นอันได้บารมีสิบโดยสรุป ทานบารมีเท่านั้นมาในบาลี เพราะอัธยาศัยในการให้กว้างขวางมาก ธรรมที่เหลือมีนัยยะดังกล่าวแล้วในหนหลังนั่นแล อันหนึ่ง พึงเจาะจงลงไปถึงคุณานุภาพมีอาทิอย่างนี้ว่า แม้ดำรงอยู่ในความเป็นใหญ่ ในทวีปทั้งสี่ อันรุ่งเรืองด้วยรัตนะเจ็ดอย่างมากมาย ก็ไม่พอใจในโภคสุขเช่นนั้น ข่มกามวิตกเป็นต้นแต่ไกล ยังกาลเวลาให้น้อมไปด้วยสมาบัติตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปี ของผู้ประพฤติในมหาทานเห็นปานนั้น แม้กระทำธรรมกถา ปฏิสังยุตด้วยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้น ก็ไม่ทอดทิ้งความขวนขวายในวิปัสสนาในที่ทั้งปวง จบ อรรถกถามหาสุทัศนจริยาที่สี่